โอเคมาต่อกันใน mission ที่ 3 นะครับผมนะ วันที่ 15 มิถุนายนเวลา 6 โมง
二手に分かれて進むとするか。
ใช่ว่าเราควร จะแยกออกกันนะ
手分けすりゃ早い。
กระจายพื้นที่สิ
そうしよう。
เห็นด้วย
見ろよ、天才だろ。
ดูนี่สิโคตรเฟี้ยวเลย
待て待て待て、
เดี๋ยวก่อน
金が先だ。
จ่ายก่อน
材料はこっち持ちで遊ばせてやってんのに金まで取んのか。
วัตถุดิบทั้งหมดฉันก็ค้นหามาให้หมดแล้วยังจะมาคิดตังค์อยู่
一流の仕事には対価を払うもんだ。
สิ่งประดิษฐ์ของฉันโคตรเจ๋งคุ้มค่าทุกสตางค์แน่นอน
常識だろ。
ならすぐにぶっ壊れない頑丈なのを作れよ。
ก็งานเธอมันก็เกรดต่ำจะตาย
お前が攻撃を食らわなきゃいいだけだろうが。
หรือจะปล่อยให้โดนปีศาจกระทืบเล่นดีล่ะ
もういいよ。
เออช่างมันเถอะ
ふん。これ以上の機能美はないよな。
ยังไงก็พรสวรรค์ชัดๆเลย
芸術。
มันคือศิลปะ <laughs> เอ้ยงั้นก็เจ๊ก็เป็นศิลปินหรือเนี่ยฮะ
ああ、そうか。
ก็ใช่ไง
文句あるのか。
มีปัญหาอะไรไหมไอ้ลูกเจี๊ยบ
私の祖母は45 口径の芸術家と呼ばれていた伝説の職人だ。
แม่งฉันมีฉายาว่า 45คาบิเลอร์วอลโซไอ้เหี้ยช่างเหอะ
孫の私も当然芸術を生み出す職人。
ช่างทำปืน สักวัน ฉันก็ต้องเป็นแบบยายให้ได้ โอ้โห
私が作れば芸術だ。
ทุกอย่างที่ฉันสร้างขึ้นคือศิลปะไม่ว่าจะเป็นปืน
銃だろうと鍋だろうとな。
หรือว่าหม้อตุ้นไว้ต้มนกกิน
それでお前を煮てやろうか。
<laughs> ไอ้แซวเนาะ โอ้ยผ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่เลย
他に質問は？
สงสัยอะไรไหม
は？
ฮะ
チキン野郎。
ไอ้ลูกเจี๊ยบ
俺は先に行く。
ฉันต้องขอตัวก่อนละ
どこかで道が重なるか。
ถ้าหากเราไม่เจอกันระหว่างทาง
クリフォトの下で落ち合おう。
ก็เจอกันที่รากของ
ああ。
ไคฟอสแล้วกันได้เลย
お前はどうする？
แล้วเธอจะทำอะไรต่อ
頭がぐるぐる考え中。
ก็อาจจะไปปั่นยาก ย้าย
また教える。
คำคิดออกแล้วจะบอก
おい、何か欲しいなら
แล้วจะถามอะไรอีกไหม
口で言えよ。
จะถามก็รีบถาม
私はエスパーじゃない。まだな。
อย่าให้ฉันต้องอ่านใจ ตามนั้น <coughs> โอเค นักล่าปีศาจ ปีศาจท้องนภา ปรับแต่งอะไรไหมโอเคใช้ทอมบอย เดี๋ยวไปใช้ทอมบอยกันก่อน ซื้อทอมบอยมาหน่อย โอเค จริงซื้อแบบนี้มาแหละ 90ดีดีกว่า ง่ายดี เดี๋ยวอุปกรณ์ ใช้ทอมบอยหมดใช้ทอมบอยหมดเลยไปเลย เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะถนัดแต่ทอมบอย ทอมบอยแม่งเจ๋งศาสตร์ อันอื่นผมว่ามันดีอยู่นะ แล้วก็ไม่ค่อยถนัดเลย ถนัดแต่ทอมบอยเนี่ยแหละ จะได้แบบบิงไปบิงมา เริ่มภารกิจกันเลย กำลังเชื่อมต่อเครือข่ายปลดล็อกสักไอเฮียเน็ตหลุด <coughs>
サボンじゃねえぞ。
เอาล่ะไปแล้วนะ โอ้เขาขี้เกียจเลยเห็นไหม บายบายบาย
空気読めよ。
โคตรทีเวิร์กเลย งานนอกเนาะทางทำใจอ่ะ โอเคตรงนี้ จำได้อยู่เอาดิกดนี้ก็ได้หรือจะกด โอ้ก็ได้แล้วแต่ไม่ดิ ปุ่ม A โอ้คราวนี้เป็นฝูงข่าวเว้ย ไพโรแบท เอามาสิ เดี๋ยว ทอมดูบอย โอ้ย ให้กูตั้งตัวก่อนไป ได้เลยไงวะ โอ้ยแม่งล่วง โอ้ยเดี๋ยวรู้สึกไม่ถนัดเลย ยิงยิงโอเคยังไม่ชินเลย ยิงไปก่อน เราไป ฟัน ไอ้ ฟันฟันฟันโอเค ยิงยิงยิงโอเค โอเค เฮ้ย ยังไม่ค่อยชินกับการ controller ปุ่มเท่าไหร่ แล้วก็จะพยายาม โอเค
目障りな植物だ。
จากการต้นไม้ใกล้ๆนี่ก่อนคงจะเริ่มจากที่ไหนสักที่ใช่
近い方から片付けるか。
รออะไรกันล่ะเนโรดูกันเลย นี่มีตรงนี้ เอาเก็บไปก่อนแล้วกัน อันไหนผมเก็บได้ผมก็เก็บนะอันไหนผมไม่เก็บก็คือไม่เก็บ ไปฝั่งไหนต่อดีเนี่ย ทางไปต่อมันอยู่ตรงไหนวะ มึงก็ไปบอกอะไรกูเลย ทางไปต่อ อยู่ตรงนี้โอเค เอ้ย อ๋อวีนี่วะ กำลังฆ่าเคนอยู่เลย โอ๊ย เฮ้ย หมา หมา ฝันหมด เฮ้ย ทุ่มนี่ สวนกลับไปดิ กลับทุ่มไปที่น้ำมึงซะรีโหลดก่อนแล้วก็ปุ้ง ขอชาร์จหน่อย อิงอิงอิง นี่ขอชาร์จหน่อย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ถล่มได้หมดแล้ว อ่ะ มา เอาไม่เดี๋ยวเอาให้ตรงล็อกโอเค หรือว่าจะมีเหลืองต่อเนี่ย โอเคเราไปทางนู้นกันต่อ ตามเนื้อเรื่องไปเลยดีกว่า โอ้ สถานที่นี้มัน
クリフォト？
เนี่ยเหรอคาลิฟอร์ส
要はぶった切りゃいいんだろう。
ช่างแม่งสิ ฉันจะโค่นแม่งลงซะ ก็ไปเลย ไปอีกรอบ ถ้าไม่เกิดระหว่างทางสู้กันนะ โอเค เรียบร้อยเข้ามาข้างในแล้วด้วย
今度は根っこが通せんぼか。
ข่าวนี้อะไรอีกกันเนี่ย โอเค ฟัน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  เออ อันนี้ เดี๋ยวมุมกล้องมุมกล้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มุมกล้องมึงก็โอเคเก็บ เลดโอ๊กก่อน ตรงนี้ไง โอ้โคตรมืดเลย ไปกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โหมุมกล้อง ทุ่มสุดตัว ทุ่มแม่งก่อน แค่นี้เองเหรอ โอเค ไปกันต่อ
根っこの大元があるはずだ。
รากพวกนี้งอกมาจากที่ไหนกันสักแห่งแน่เลย ไม่ต้องถามให้มันเยอะแล้วก็ ปั่นไปเลย นี่ ไหน เหลือจะมีเหลืองอีกแล้ว นู่นตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็เข้าได้นะ โอ้โห เอ้ยขออีกรอบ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  โอ้โห มาดิ โอ้แม่งเลยแทงล่าง มาดิ เตะแม่ง มาดิ มาดิยิงยิงยิง ถีบแม่ง รีโหลดแป๊บ งัดหน้ามึงไปดี ตรงไหนไปได้บ้างนะอ๋อตรงนี้ไปไม่ได้ เคไปก่อน ลืมทางละไปทางไหน มันจะมีเหลืองอีกนะถ้ากูฟันตรงเนี้ย โอเค นี่ไงลากคลายฟอส ทางก็เปิดแล้ว แล้วทีนี้เหลืองมีเหลืองมันก็มาอีกไง โอ้ย <laughs> โอ้ยกูลืม โอ้ยเหี้ยเจ็บ หลบได้โอ้ย มาดิ หมากูแปลงร่างฮึบ ไอ้ ยิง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 โอ้ย เฮ้ยสีม่วงสีม่วง โอ๊ย มาดิมึงอะดิ โอ๊ย ไอตัวนี้มันนักทำลายทอมบอยเลยนี่หว่า ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยลบ หยุดใช้ทอมบอยก่อน ทุ่มไปดิ ไอ้ หลบ ไอ้ เนี่ย แหมแล้วเหมาะเจาะด้วยนะใช้ทอมบอยเนี่ย
ビンゴ。
บิงโก เอาละ ตรงนี้แหละ สิ่งที่ยากที่สุด อ่ะ ตรงนี้นะ อ่ะ เอาไม่ได้นี่หว่า เกมเก่าแล้วต้องเข้าใจหน่อยมุมกล้อง ขึ้นไปได้อีกวะ ไอ้ช่างแม่งงั้น เอาละไอตัวใหม่ออกมาละ <coughs> แม่งใช้ขากรรไกรซะด้วย แม่งเป็นอาวุธขากรรไกร เดสกิเซอร์เดอร์ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออกแม่ง มันชอบหายตัวเข้าไปในลูก หอมบอย
おい、誘ってんのか？
เอ้ยแกอยากจะตาม
そっちから来いよ。
อยากให้ฉันตามแกไม่เอาหรอกไอ้เวนไปสกโครกแก อยู่ไหนวะ อัดไปดิ มาดิ เฮ้ยยากว่ะ ต้องทำลายมันก่อน มันสามารถบล็อกได้ บล็อกได้ทุกอย่าง อ่ะทางเอ้ยเหี้ย ละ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 เหี้ยแม่งบล็อกได้นี่ บล็อกได้เหรอบล็อก โอ้ยเหี้ยแม่งมุมกล้อง โอเค แม่งคอกงอก มึงนี่ตัวแตกไปดิมึง มาอีกตัวละ เฮ้ยหลบ โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ โอ๊ย โอ้ยเชี่ย ไม่ได้ยากไอ้ตัวนี้ ปั่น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  ขอแค่ปั่นก็พอ ครับบอยหยุดใช้ก่อน นี่ฟันธรรมดา โอ๊ยไอ้เหี้ย แค่มึง หงำ ไม่ไง มึง ตายซะ เชี่ยนี่ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ฟันสมุดพวกนี้แม่ง ตกได้ด้วยไหม โอเคได้ของมา เลดโอฟ ไม่มีอะไรละไป คราวนี้อะไรอีกอะ ไม่สนละวิ่งไง
力がなきゃ何一つ守れねえ。
ไปปราศจากความแข็งแกร่งหรือเราปกป้องไม่ได้
分かってるさ。
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะ โอเค ได้ยิวมา นี่เราจะโทรหาก็ได้นะแต่ก็โทรไปเลยดีกว่า ประเด็นคือมึงเอาเหรียญมาจากไหน
ニコ、出番だ。
คิวเธอแล้วนะนิโค โอ้โหรถแม่งสามารถกันทุกอย่าง รู้นะว่าฉันคุมกับนายอยู่อะ โอ้ย ข้างหน้ามันเป็นบอสแล้วไงไม่ใช่แหละ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทอมบอยแล้ว
準備は入念にな。
โอเค เดี๋ยวก็ ใช้เดี๋ยวไปใช้ทอมบอยทั้งหมด โอเคทีนี้ใช้เป็นทอมบอยทั้งหมดแล้วก็ ไปเราไปลุยบอสกันเลยดีกว่าบอสข้างหน้า มันจะสู้ยากอยู่ไอตัวนี้ แต่ก็จะพยายาม เสียง นี่ไง โอ้โห อาเทบิว อาเทมิวเหรออาเทมิว ยิงไม่ค่อยโดนเลย หลบได้ทุกอย่างแม่งก็เตะด้วย
おい、おしゃべりは嫌いか？
อะไรไม่ได้โม้เปิดตัวใช่ไหม
そいつは気が合うな。
เน้นแต่เนื้อๆหน่อยสิ โอ้โหแม่ง เอาวะ ปีศาจตนนี้
あの悪魔とは何か。
มีบางอย่าง แตกต่างออกไป เดี๋ยวนะ อุ้ย เฮ้ยลบฟัน อุ้ยเชี่ย ไม่ได้เหรอไม่ได้ เฮ้ย ชอบใช้ท่านี้เดียวกับไอ้ท่าของอะไรนะหัวจิ้ววะไอ้ร่างอวตารอะ ฟันไอ้เชี่ย โอเคคอมบอยแล้ว โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ง แองแล้ว ฟันก่อน หายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกโอ้โหแม่ง โอ้ย อ๋อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ย โอเค โอ้ยโดนอีกแกกู อ้าว ฟัน ฟันฟันฟัน ไม่ไง โอ้ยแม่งโดนอีกแกกู คอมบอยกูพังเพราะมึงเลยเนี่ย ไอ้ท่าพุ่งเนี่ย โอ้ย ฟัน สู้ยากว่ะ โอ้ยเหี้ย แม่งเล่นท่าอะไรวะนะ อะไรวะ ไอ้เหี้ยกูไปไม่ถึงอะ โอเค มาดิ เอาไปแดก ไอ้ โดนไปดิ แม่งพูดอีกแก มามุกไหนอีกอะ เฮ้ย มุกอะไรกันวะ เฮ้ยลบ เฮ้ย เฮ้ย ต้องให้กูหลบ มาดิ เฮ้ยวง
何に触る声だ。
รำคาญเสียงแกงจริงเลย
黙らせて。
เดี๋ยวจะป่าให้แกง มาดิ มึง สี่อย่างเลยโอ้ยแม่งกูอีกแก มาดิ โอ้ย แรงเลย ฝันโอ้ย ครึ่งหลอดแล้วไง แม่งไม่ถึงว่ะ เอาไงดีวะท่าอะไรวะเนี่ย โยนกูเว้ย เอาแม่งหมุน หมุนป่าวะหมุนป่าวะ มันจะเล่นท่าทีอะไร ฝัน เฮ้ยลบ โดนกูไปแล้ว ฝัน โอ้ยเชี่ย โอ้ย ยืมพลัง มาบอกมาโอ้ยเชี่ย นี่โลกอะ ชาร์จพลังอันเต็มเปี่ยม โอ้ยโอ้ย ขอชาร์จพลังแบบเต็มเปี่ยม จริงไอ้เหี้ยเสือกไปโดน ฟัน ปั๊มบอย มาไอ้ มาสิอุ้ยแม่งเหนื่อยเหลือเกิน น้ำมัน คุณนั่นแหละ หลบหลบหลบ ฟัน โอ้ย เหนื่อย อ้าวเลดี้ โอ้สภาพเปลือยเลย ใช่เลดี้จริงด้วย
ダンテの仲間の
เพื่อนดันเต้นี่นั่นเลดี้
レディーか。
知り合いか？
เธอรู้จักเหรอ
昔の客だ。
สมัยเป็นช่างทำปืนอะ
あ
なんだ？
あ、
อะไรนะ
お前が浮気するとは。
ทำอย่างนี้คิเรเอะได้ไงอ่ะฉันฟ้องเธอนะ
桐生にチクらないとな。
ล้อเล่นนะ
冗談だよ。どうした、笑うとこだ。
เฮ้ยน่าเสียเลยนะ
はあはあ。
おいたはやめとけよ。
อย่าหือกับพี่ละน้อง
ちょっとだけよ、なんてな。
อะไรเนี่ย ไปหยอกล้อเล่นเขางั้น
キリエに殺されるぜ。
คิริเอะเอาฉันตายแน่ <laughs> โอ้ยเนโรกู โอเคจบ chapter กันไปเนาะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ